Best Practice กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ครูผู้สอนนางดารุณี วงศ์ประสิทธิ์ จากการเข้าร่วมโครงการ Eco School ระดับต้น ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมศึกษาในสถานศึกษาและชุมชน จนได้รับรางวัลจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ซึ่งทางโรงเรียนได้พัฒนาและต่อยอดถึงระดับกลาง โดยเน้นการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐานแห่งการเรียนรู้ และใช้กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามบันได เจ็ด ขั้น เจ็ด สเต็ป วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านเวียงหวายส่งเสริมคุณภาพ สร้างจิตสำนึก ร่วมอนุรักษ์พัฒนาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษาเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทั้งภายในสถานศึกษาและชุมชน มีการสร้างความตระหนักทั้งคณะครูนักเรียน ชุมชน ในการร่วมกันกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ และโครงสร้างงานสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยการทำงานเป็นกระบวนการ โครงสร้างบริหารจัดการ Eco School พันธกิจที่ หนึ่ง นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา และโครงสร้างการบริหารจัดการ พันธกิจที่ สอง กระบวนการจัดการเรียนรู้ เจ็ด สเต็ป พันธกิจที่ สาม การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนพันธกิจที่ สี่ การมีส่วนร่วมและเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม กระบวนการบันได เจ็ด ขั้น Seven Step บันไดขั้นที่ หนึ่ง สร้างความตระหนักรู้ในสิ่งแวดล้อมศึกษา บันไดขั้นที่ หนึ่ง สำรวจและค้นหาประเด็นการเรียนรู้ กิจกรรมแผนที่เดินดิน
อะไร เบี้ยลูกเบี้ย สมัยโบราณเขาเรียกว่าเบี้ย
Walk Rally มาค่ะ จึงได้แผนผังกิจกรรมแผ่นนี้ ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนบ้านเวียงหวายค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโรงงานกัญชง ตรงใกล้ๆโรงงานกัญชงจะมีแม่น้ำอิงค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวัด ส่วนตรงนี้จะเป็นคุ้มอะไรคุ้ม พ่อขุนค่ะ ตรงนี้จะเป็นพระธาตุเอามีคนไปสักการะค่ะ ตรงนี้เป็นนาทำข้าวให้คนในชุมชนกิน ตรงนี้เป็นหนองน้ำ ตรงนี้จะเป็นพวกร้านค้าค่ะ
บันไดขั้นที่ หนึ่ง สำรวจและค้นหาประเด็นการเรียนรู้ กิจกรรมแผนที่เดินดิน กิจกรรมสามเหลี่ยมภูมินิเวศ ความมุ่งมั่นในความสำเร็จ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านเวียงหวายเข้าร่วมโครงการ Eco School ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านเวียงหวายผ่านเข้ารอบ ระดับต้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านการเข้าร่วมโครงการ Eco School ระดับกลาง เพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้ยั่งยืนสืบต่อไป